สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About JC กับส้มเปรียนันท์กิตยาสวัสดิ์ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับบริษัท Joy and Coin Corporation หรือ J&C นั่นเองค่ะ หลายครั้งส้มพาคุณผู้ชมไปรู้จัก J&C มาแล้วนะคะว่ามีเรื่องราวประวัติความเป็นมาของบริษัทอย่างไรที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ส้มจะพาคุณผู้ชมนะคะไปลงลึกรายละเอียดกันค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย J&C ของเรามีอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจนั่นคือช่องทางออนไลน์นั่นเอง แต่จะมีเรื่องราวและรายละเอียดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาบอกคำตอบกันค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่าท่องโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมและไม่อยากจะปรึกษาหรือว่าถามใครคุณสามารถที่จะเข้าไปได้ที่เว็บนี้ค่ะเขาใช้กันทั่วไปนะคะนั่นคือ www.world-jc.com นั่นเองค่ะทั้งเหล่าสมาชิกแล้วก็ไม่เป็นสมาชิกนะคะก็จะไปหาข้อมูลในเว็บนี้กันแต่คลิกเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอข้อมูลอะไรบ้างมีดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะคลิกเข้าไปที่ www.world-jc.com คุณจะเจอดังต่อไปนี้ค่ะ ประวัติบริษัท วิสัยทัศน์ รางวัลแห่งความสำเร็จที่ได้รับมา รายชื่อคณะผู้บริหาร และในส่วนของสื่อประชาสัมพันธ์ก็มีเหมือนกันค่ะ ข่าวสาร คลิปวิดีโอแนะนำ การประมวลกิจกรรมต่างๆ ที่เคยผ่านมา ในส่วนของข้อมูล J&C ก็มีเหมือนกันค่ะ ประกาศต่างๆของบริษัท โปรโมชั่นสินค้า การเปิดร้าน JC Shop ขั้นตอนการเปิดศูนย์ e-wallet มุมพันธมิตรธุรกิจ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็จะมีสินค้าต่างๆ ทั้งราคา สรรพคุณให้คุณเลือกชมสั่งซื้อสินค้าได้ค่ะ ส่วนมุมสมาชิกก็จะแบ่งไปด้วยการสมัครสมาชิก การสมัครเป็นผู้จำหน่ายอิสระ การจ่ายผลตอบแทนของผู้จำหน่ายอิสระ การขึ้นตำแหน่ง กฎจรรยาบรรณของบริษัท สโมสร MDP และในส่วนของการติดต่อก็จะมีสาขาการแนะนำติชม และติดต่อเรื่องคอมมิชชั่นค่ะ นอกจากเว็บแรกค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือ www.world-jc.com ค่ะ ยังมีอีกหนึ่งเว็บนะคะ นั่นคือ www.coin.co.th นั่นเองค่ะ เขาบอกเว็บนี้เนี่ยไว้สำหรับสมาชิกนะคะ เข้าไปล็อกอินค่ะ ล็อกอินเสร็จแล้วคุณสามารถที่จะตรวจสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอด PV ค่ะ หรือว่าคุณสามารถจะเช็คงานตามสายงานต่างๆ และสามารถทำงานในระบบ e-wallet ก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหนึ่งเว็บนะคะที่น่าสนใจค่ะ นั่นคือ www.jctvthai.com หรือช่อง JCTV ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถชมรายการสดๆได้ที่ช่อง JCTV ทางออนไลน์ค่ะ เพียงกดเข้าไปนะคะที่ Live 1 ค่ะ อีกทั้งคุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้นะคะ กับรายการที่คุณพลาดชมไปค่ะ นอกจากนั้นค่ะคุณสามารถที่จะชมบรรยากาศนะคะในการประชุมของบริษัท Joy and Coin Corporation ได้อีกต่างหากเรียกได้ว่าสะดวกรวดเร็วทันใจกับช่อง JCTV ของเราค่ะ โอ้โห เรียกว่าสะดวกครบครันจริง ๆ นะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบอินเทอร์เน็ตค่ะ น่าจะถูกอกถูกใจ สะดวกสบายรวดเร็วทันใจกับ Joy and Coin Corporation ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือรายการ All About JC ค่ะ วันนี้ส้มลาไปก่อน เจอกันได้ใหม่ทางช่อง JCTV นะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ